สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยน้องจาจาพารวยมางาน บุญค่ะพี่น้อง งานบุญขึ้นเฮียนใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ มางานบุญขึ้นเฮียนใหม่เด้อ เตรียมตอนนี้กำลังตั้งขบวนพี่น้อง ตั้งขบวนแล้วพี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะ ขบวนคนแรกมาแล้ว มีพี่เหี่ยวนะคะ พี่เหี่ยวจอมคำสิงแล้วก็เจ้าภาพเพิ่นเด้อค่ะเด้อหลานหยงค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องขบวนแห่มาแล้วผู้แดงสวัสดีค่ะ คุณผู้แดงเพิ่นประจำการทุกงาน
มีโศกมีลาภมีโศกมีไส้
คุณครูทองสา
บ้านใหม่น้ำโศกไส้สู่ชีวิต เอ้ยนั่นนั่นนั่น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเอานาดวนมาอยู่เตเอิดหมูเอาสวัสดีค่ะผู้ซอย สวัสดีทุกท่านค่ะอาตีนายดาตุ๊กตาหน้าจำปี แล้วก็แม่ดองบ้านเราพักไซพี่น้องแล้วก็พี่สีแล้วก็ พี่แผนค่ะพี่แผนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทั้งไลน์สวัสดีค่ะสวัสดีแม่สาย เอารอบที่สองมาแล้วพี่น้องรอบที่สอง รอบที่สองมาแล้วเด้อขบวนแห่มาแล้ว นี่ค่ะแนวทางพี่น้องแนวทางเบอร์สิบเก้าเอาสวัสดีค่ะ
คนสวย
สวัสดีค่ะพ่อกันทุกงานเลย สวัสดีค่ะ เอารอบสองนับเอาเด้อ อันนั้นดวงได้จักรอบแล้วนะดวง ได้จักรอบเจ้า แม่นอันจำแม่นอยู่ตะละ
พ่อในเท่าพ่อสิลืมนะคะ
เออ <laughs> ครูแดงรอบที่สองวันสันสวัสดีค่ะน้าหนูไหม สวัสดีนะหนูไหมสวัสดีคุณครูทองสาค่ะ สวัสดีทุกท่านน้องอำ
โยกว่ามันบ่
นาเตอร์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน
อ่าหวัดดีหวัดดี
ขึ้นเฮียนไหมพี่น้องเอาจักรอบแล้วเนาะ สองรอบพี่น้องสองรอบ สองรอบพี่น้องสองรอบ สองรอบแล้วเด้อ สองรอบผ่านไป สองรอบแม่นบ่ค่ะสองรอบแม่นบ่ จำแม่นแม่นเด้อสอบสองรอบพี่น้องอาสั่งไล่หวัดดีจ้ารอบสอง ไอ้ครบสามรอบแล้วพี่น้องเบอร์สิบเก้าค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีทุกทุกท่านหวัดดีค่ะ เอาเฮงเฮงปังปังรวยรวยโอ้โหได้ของเล่น
โอ้ยเมียเมียเมียใกล้ถึงฮอดไปเนาะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอันนี้รอบที่สามเลยแน่เนาะคุณครู อันนี้รอบสามแล้วพี่น้อง รอบสามแล้ว รอบที่สามละเด้อรอบที่สาม รอบสองนี่บ่เอารอบสอง
รอบสามงวดนะ
เอาวันนาอ้าวจัดไป
ครบรอบนี่ก็เป็นรอบสามละ
เออ
สามรอบแล้วได้จ้า
รอบสามแล้วบอกค่ะเอาไปพ่อกันอยู่เทิงเงื่อนบัดนี้ สามรอบแล้วนะคะ รอบสามแล้วไปเจอกันที่หน้าบ้าน ไปเจอกันอยู่หน้าบ้านเด้อขุมทรัพย์อยู่หน้าบ้านพี่น้องเอาบ๊ายบายเอาใครสวยยกมือขึ้นค่ะคุณแม่สายโด่งอุทิศนาจำปีหวัดดีสร้างไร่สร้างไร่รอกมูมือนี่
ใช่ท่าหน้าบ้านเด้อ
ท้ายหน้าบ้านต่อพี่น้อง ใครสวยยิ้มหวานๆในเด้อออกกล้องเด้อ ยิ้มสวยๆครับโอ้ ได้ตุ๊กตาใหม่ขึ้นเฮียนใหม่เนาะ <laughs>
เอายาไปพุ่ง
โอ้ยก็มาอยู่บ้าน งามบ้าน มองอยู่ซุ่มกินเย็นนี่แล้วสิมาใส่อยู่นี่แล้วครับ
มาแม่นบ่
แม่น
เออขันมาอยู่บนซุ่มกินเย็นกับบ่ได้ว่ากันแต่ว่าก่อนสิมาได้ขี่ขามาใส่มาบ่
โอ้หลาย
บริวารได้มาบ่ แอนท้องมองตัวได้มาบ่ มีน้ำจ้างถึงเงิน แน่นอน ความบ่ทวนไม่ได้หรอกขอเชิญพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาเลยครับกินเย็นนี่ล่ะคนกินเย็น นี่ล่ะบอกบอกเย็นบอกเย็น
ตอนนี้ก็แค่สามรอบแล้วก็ทุกคนก็ขึ้นมา ขึ้นบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอาหลอดนี่หลอดนี่เพราะว่าที่สีฟ้า
พี่น้องหน้าบ้านก็ประมาณนี้ หน้าบ้านประมาณนี้
ยังเราหนาว
ว่าได้ติดแอร์ยังหนาว
ใช้ไมโครโฟนก็บอกครับเด้อ ไปส่งให้ ได้ไหมบ่ครับ
เล่นด้านล่างค่ะพี่น้องคุณครูแดง
หนึ่งสองสาม
ผู้เฒ่าเพิ่นก็สินั่งตากแดดค่ะพี่น้องอากาศหนาวมากเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
สิบหกองศาเซลเซียสตอนนี้ก็
หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล
สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสพี่น้องหนาว หนาวมาก
มันได้ผูกคอต่อแขนอยู่ นะ นี่ผูกคอต่อแขน
ผูกอยู่ไอ้หน้าตื้อผูก เฮาต้องผูกอยู่เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วเราเฮาต้องผูกให้ลูกให้หลานอยู่ผูกข้อมือให้เจ้าบ้านเพิ่น
เออพูดละพูดละ
ตอนนี้ พอพราหมณ์เพิ่นกำลังให้ น้ำมนต์
หนาว โอ้ย
พี่น้อง เพื่อนบ้านทุกท่านผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาร่วม งานขึ้นเฮือนใหม่หลานสะใภ้กับหลานหยงค่ะ หลานหยงกับหลานต๋อมค่ะเพิ่น สร้างบ้านเรียบร้อยแล้ว
แม่ก็ได้ไก่แม่ก็นอนพักผ่อน
มันฮ้อนโพด
เออ นอนพักผ่อนจักก่อน แม่เนาะ
รอแต่ว่าคนใกล้สิขันคนเรา
ไหนล่ะ
ได้ไหมล่ะนอนก็ได้
เข้าไป
ใกล้ละขันเราจังไหม
เอาผมพาผมพา
มาจากไหนมีล่ะพักผ่อนจักก่อน
ยายปกหนาเพิ่นนั่นล่ะ
มันใจบ่ออกเด้อ
พวกนายกที่บ่อย
ยายปกหนา
มือยังยกเด้อ มือยกน่ะอันตราย
เอาแต่ไก่แต่ขันเด้อไก่น่ะกบอีกขันเด้อ
เอาจักสองนาทีกันอย่าเฝ้าเลย จะนอนหลับเร็วกว่านั้น
คนเติมนะคนนะ
ขันอยู่ไก่มันสิแก้
ขันขันขันไก่
เอ็กเลเอ
โอ้แกงแล้วบัดนี้
แจ้งแล้วว่า
เอ้ยแกงแล้วแกงแล้ว
เอ๊ะบอกไว้วันบาทนี่ จังไดเราว่าถามดอก
เป็นยังไงเนาะ
นอนหลับดีบ่เนาะ
นอนเย็นมาเย็นเริ่มเป็นยังไงเนาะ
หญ้าเต็มฝันดีอยู่
เออ
ซุ่มเย็นเย็น
บอกเอง
บ่มีหยังดอกเทพบุตรเทวดาเพิ่นก็มารักษาเฮาบ่ได้คมไรเฮาบ่ได้คู่ได้คมเพิ่น นี่ถ้าเฮามาขอเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าเฮียนเฮาเป็นศักดิ์ศรีพยานเฮามาขอให้ลูกให้หลานเฮามาเป็นเจ้าที่เจ้าสารนอนนำกัน ฝันอยู่ฝันอยู่
ฝันดีอยู่บ่ล่ะ
แป๊บนึง จักสิดีบ่ดีเด้อ
บ้านเลขที่นี่บ่
แต่ว่ามัน ว่ามันสิฝันดีอยู่ละแต่ว่ากับมันจังได๋ล่ะฮะ เอาสิซะไป ตีตีบังเด้อเป็นตาเอาเก่าบ่เป็นตาเอาก็บ่เอาเอาเก้าสี่ซะไป
เอาไว้ขาดรถ
ฝันฝันว่าเป็นล่างๆฮะ
เก้าซี่ในมันอันน่ะเด้ เก้ามันอันแล้ว
มาให้แก้ความฝันอันเร็วได้เนี่ย
อันแล้ว
ฝันว่า สิไปเก็บยาผู้เฒ่าเพิ่นน่ะเลยว่าโอ้
อ๋อ
เลยว่า หลาเอ้ยว่าซั่น
เออ
เอาเงินยี่สิบบาทนี่ ไปซื้อตะกร้อมาให้แนว
ครับช่วงนี้ก็กำลังทำ
ว่า
ซื้อมันยังตะกร้อว่าซั่นข่อยบ่แม่นนักบวชเลย
พิธี ขึ้นเฮือนใหม่นะครับเนาะเอามือเอาเว้นไว้ว่าซั่นว่า
เอาพ่อใหญ่สิไปแข่งเขาอยู่ไว้นี่ล่ะว่าซั่นว่า
มีความยอมบ่
เออ
ผู้เฒ่านั่นน่ะ
ทั้ง
โอ้
โอ้
แล้ว
ทั้ง
ยข่อยบ่
ตีเป็น
หน้าเพิ่นเพิ่นว่าสิมีรถหมอลำซิ่งพุ่นล่ะ
เอาดอกเอาแต่เงินว่าซั่น เออซั่นก็มาเก็บไว้นี่ล่ะว่าซั่น
เพิ่นสิฉลองเฮือนใหม่เพิ่น
อย่าลืมเด้อว่าซั่น อันสิไปแข่งขันอยู่ว่าซั่นว่า
เพิ่นอีเพิ่นว่าคือหลายหลังอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเอา
เออ
ก็เลยหูเมียขึ้นมาตอนนั้นแหละก็เลยว่าว่าผู้เฒ่าเป็นเก้าว่างัวเป็นสี่บ่เพิ่นเลี้ยงงัวสองตัวเพิ่นล่าม
อุดมได้ยินว่าเป็นหลายหลังอยู่เอามือดีมันดีว่าซั่น
สี่สี่เก้า
งัวไว้นะ ก็เลยว่าสี่เก้า
สำหรับแขกผู้มีเกียรติ
โอ้สิลองซื้อเบิ่ง
เออ
ที่มา
จะดอก
ลองซื้อเบิ่ง
ในทางนี้ก็
อ่าซื้อเบิ่งซื้อเบิ่ง
เอาสิ
เป็นพิธีแล้วก็ให้พักผ่อนพักผ่อนนะครับเด้อบ่ท่านมีหมอลำแน่นอนครับ
ฝันดีตัว คำพูดอยู่เฮียนสร้างสถานที่ก็ได้ว่าเป็นหยังดอกอยู่ซุ่ม
ดีเนาะ
มีนักร้องรับเชิญ
กินเย็นเออ
เฮีย
มาอยู่
อยู่ดี
นกับคำคุณ
เออคำพูด
เพิ่นติดต่อมาแล้วเพิ่นสิมาร้องเพลงซอยว่าซั่นว่า
ถือเลขถือเบอร์คนละเพิ่นก็มาให้โชคให้ใช้เฮาอยู่
เมื่อกัน ก็ได้เนาะ
ฝันก็ดีเนาะ
ฝันดี
จานมาบัดนี้
ผูกแขนเนี่ยเจ้าเฮียนเพิ่นนี่ล่ะมั้ง
เอา
พอภาพผูกแขนก้อนหมู
เฮียง มาเจ้าเฮียนทั้งมันก็มา
สลัดกันไหม
ไปตัวเมียอยู่ไสเพิ่นก็มา
ไป
มามาก่อน
เจ้าท่านไปเด้อ